ลั้ลลาสตาร์ชน
แล้วก็กลับมาช่วงนี้นะครับช่วงลั้ลลาสตาร์ชนนั่นเองนะครับวันนี้ไก่อยู่ที่นี่เลยนะครับที่บ้านเปียโนนะครับอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะฮะก็แถวๆบางแสนนี่เองนะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับคุณครูที่อายุน้อยมากนะฮะแล้วก็เป็นครูที่มีความสามารถด้วยนะฮะเล่นเปียโนเก่งด้วยนะครับคนนี้นะฮะอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับน้องพลอยครับสวัสดีครับน้องพลอยครับศิริพรอยู่แก้วใช่ไหมฮะน้องพลอยนี่ก็อายุ17เองตอนนี้ถูกไหมฮะแต่ว่าเล่นเปียโนเก่งมากได้ข่าวว่าไปแข่งมาเยอะมากเล่าหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเริ่มเล่นเปียโนจริงๆเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มเล่นเปียโนจริงๆตอนอยู่ป .5 ค่ะน่าจะ
ป .5 เลยเหรอป.5 ก็ประมาณเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
10 ขวบได้
10 ขวบตอนนี้ก็17ก็ผ่านมา7ปี
ใช่
แล้วระยะเวลา7ปีทั้งหมดเนี่ยที่เล่นมาตลอดเนี่ยเราเริ่มต้นแข่งขันเนี่ยเมื่ออายุเท่าไหร่ฮะแบบจริงจังเลยอ่ะ
จริงจังเหรอคะ ก็น่าจะประมาณ12 13
12 13เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้เวทีแรกที่เราขึ้นไปเนี่ยความรู้สึกนั้นเป็นไงฮะความรู้สึกมันตื่นเต้นยังไงบอกถูกไหม
มันตื่นเต้นมากค่ะบรรยายไม่ถูกเล่นผิดผิดถูกถูกอะไรเงี้ยใช่เยอะเหมือนกัน
แล้ว ครั้งแรกนี่คว้ารางวัลอะไรมาไหมฮะหรือว่า
ก็ชนะค่ะ
ชนะเลย
ใช่
ตอนนั้นได้ที่เท่าไหร่ฮะจำได้ไหม
อะไรนะคะ
ได้ที่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
มาที่หนึ่ง
ที่หนึ่งเลยนะฮะครั้งแรกตอนนั้นก็ที่หนึ่งมาคิดดูแล้วกันว่าถือว่าคือเอาง่ายๆว่าต้องมีการฝึกฝนที่ดีถูกไหมฮะทีนี้เราช่วงนั้นเนี่ยป.5 เราทำไมถึงมาจริงจังกับการเล่นเปียโนล่ะฮะ
คือตอนแรกก็เหมือนกับ เรียนไปเฉยๆอะค่ะแต่พอเรียนไปสักพักก็รู้สึกว่าเออชอบเราเล่นได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ครับ แล้วเราไป ฝึกสอนหรือว่าไปเรียนจากที่ไหนฮะ
ก็เป็นสถาบันใกล้ๆบ้านนะคะคือตอนแรกก็เรียนเฉยๆแล้วสักพักอาจารย์เขาก็เริ่มให้สอนแบบเป็นช่วยสอนก่อนเงี้ย
อือฮึ อือฮึ อ๋อแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขามาสอนจริงจังแล้วนะฮะมีการเปิดโอ้เป็นสถาบันการสอนที่จริงจังมากนะครับชื่อว่าบ้านเปียโนนะฮะแล้วจริงๆที่นี่เปิดมานานยังฮะ
ก็ปีนี้ปีที่สี่แล้วค่ะ
ปีที่4แล้วนะครับก็ถือว่าตั้งแต่รับรางวัลมาก็เริ่มแล้วใช่ไหมฮะคือพอเริ่มฝึกสอนจากที่ครูให้ช่วยสอนตอนนี้ก็เริ่มมาจริงจังแล้วทีนี้เวทีตั้งแต่การประกวดเมื่อตอนนู้นจนถึงตอนนี้เนี่ยเวทีไหนที่มันเป็นยากที่สุดเลยหนักที่สุดแล้วสำหรับการไปประกวดหรือว่าไปแข่งขันครั้งนั้น
ก็ส่วนใหญ่ก็จะที่ไปวงโยอะค่ะใช่เพราะว่ามัน
ครับ
ลำบาก
อือฮึ
มากแล้วก็เวลาเราเล่นเราไม่เล่นคนเดียวเราต้องเล่นกับคนหลายๆคนมันทำให้เราต้อง
อืม
ดูจังหวะตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมทีนี้ได้ข่าวมานะฮะว่าน้องพลอยเนี่ยไปแข่งที่ต่างประเทศมาด้วย
ใช
ไปประเทศไหนมาฮะ
่ เกาหลีใต้
เกาหลีใต้นะฮะตอนนั้นเป็นเวทีที่เราไปคว้ารางวัลอะไรมาครับตอนนั้น
เป็น วงโยธวาทิตอะค่ะ
อืม
เป็นก็มีหลายรางวัลเหมือนกัน
ครับที่เราได้มาก็เยอะเลยใช่ไหมฮะไม่ใช่แค่รางวัลเดียวโอ้ถือว่าไปทีเดียวคุ้มเลยนะฮะไปคว้ามาหลายรางวัลมากนะครับทีนี้หากว่าจะให้
ใช่ค่ะ
เล่าถึงการเล่นดนตรีเนี่ยนอกจากเปียโนแล้วเราสามารถไปเล่นอย่างอื่นได้อีกไหมฮะที่เก่งๆมาพอกับเปียโนเลยเนี่ย
ก็พวกกีตาร์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พวกเครื่องเป่า
อือฮึ ระยะเวลาการไปเรียนรู้เนี่ยพอๆกับเปียโนไหมฮะ
ก็พอๆกันค่ะ
ครับ แล้วไปแข่งขันเหมือนกันไหมหรือว่าแค่เปียโนที่เราไปแข่งขันเก็บรางวัลมา
ค่ะแค่เปียโน
อ๋อแต่ว่ากีตาร์กับอะไรนะฮะอีกอย่างหนึ่ง
เป็นเครื่องเป่าเรียกว่าบาริโทนนะคะ
บาริโทนนะฮะก็เป็น2เครื่องเล่นที่ก็ได้ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้มาด้วยและที่นี่ที่เราสอนอยู่ที่นี่บ้านเปียโนนี่มีอะไรบ้างฮะแค่เปียโนเดียวหรือว่าอย่างอื่นด้วย
ใช่ ก็มีอย่างอื่นด้วยค่ะก็มีไวโอลิน
อือฮึ
กีตาร์ค่ะ
เอาคือจริงก็เล่นไวโอลินเป็นด้วยถูกไหมฮะ
อ่า
โอ้นะครับก็นี่เลยนะฮะ
นิดหน่อย
ตอนนี้ใครที่อยากจะมาเรียนรู้นะครับเรื่องของเปียโนที่โอ้โหต้องบอกว่าเป็นครูที่อายุน้อยจริงๆนะ17 ปีนะครับทีนี้ต้องบอกว่า อายุน้อยเนี่ยมันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งแล้วล่ะในการแบบว่าต้องมาสอนเด็กด้วยแล้วก็ต้องเรียนด้วยเนี่ยแบ่งเวลาไงครับระหว่างการเรียนปกติของเราซึ่งตอนนี้เข้ามหาวิทยาลัยแล้วถูกไหมฮะกับการที่ต้องมาสอนเด็กที่มาเรียนรู้ที่นี่เนี่ยแบ่งเวลาไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็ช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะมีเรียนใช่ไหมคะพอช่วงเย็นเนี่ยมันก็จะมีเวลาว่างเราก็จะมาสอนตอนเย็นนิดนึงแล้วก็บางทีก็ไปซ้อมตอนกลางคืนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ อ๋อนะครับก็ถือว่าเป็นการแบ่งเวลาที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของรางวัลกันนะฮะที่น้องพลอยเนี่ยไปโอ้โหได้รางวัลมาเยอะมากหลายอย่างมากนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะครับ จะบอกว่าครอบครัวนี้นะฮะน่ารักมากนะครับเขามีการสอนกันนะฮะเป็นครอบครัวนะครับมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกอีก2คนด้วยกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมีคุณแม่นะฮะคุณแม่วรานะครับเป็นคนที่จะพาเราดูนะฮะสถานที่ต่างๆนะครับในบ้านเปียโนด้วยนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณแม่วราหน่อยนะฮะว่าในนี้มีอะไรไงบ้างนะครับจุดแรกนี่เป็นอะไรฮะ
อันนี้ก็จะ
สองห้องนี้
ค่ะสองห้องนี้ก็จะเป็นห้องเรียน
ก็คือเป็นการเรียนเปียโนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เวลาเรียนนี่เรียนพร้อมกันไหมครับสองห้องเลย
ก็คือเรียนสมมุติใน1 ชั่วโมงเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเรียนได้2
ครับ
คน
อ่า
เพราะฉะนั้นเพราะว่านักเรียนที่เรียนเนี่ยก็จะเป็นห้องเป็น ก็คือส่วนตัวอยู่แล้ว
ครับ
นะคะครูก็จะดูใน step ชั่วโมงหนึ่งสอนได้2 คน
อื
ค่ะแต่ว่าถ้าเด็กเล็กๆเนี่ยบางทีเราจะปล่อยเขาไม่ได้เราต้องพยายาม
ม อืม อยู่กับเขามากหน่อย
อยู่กับเขาให้มากพยายามจะปั้น
<laughs> เขาจะดื้อหน่อยใช่ไหมฮะ
คือเขาไม่ดื้อค่ะแต่ว่าเด็กในสมาธิเขาสั้น
อือฮึ อ๋อ
เพราะนั้นเราจะฝึกสมาธิเนื่องจากว่าวัยเด็กเนี่ยเขายังไม่ยอมนั่งอะไรที่นานแต่ครูก็จะมีลีลาในการที่จะทำอย่างไรให้เขาอยู่กับเราให้นานที่สุดื
ครับ อ่าฮะ อ มนะครับ
ใน step หนึ่งแล้วพอจากนั้นเขาก็เราก็จะพูดคุยคือสร้างความเป็นกันเองจนเขาคุ้นเคย
ครับ อ๋อนะฮะ
แล้วก็ขยันที่อยากจะทำคือถ้าทำเยอะทำบ่อยเนี่ยเด็กก็จะได้แล้วก็จะจำไป่โดยอัตโนมัติ
เป็นเคล็ดลับ ใช อืมนะฮะ
เพราะสมองส่วนหนึ่งเป็นสมองอัตโนมัติของเด็ก
อืมอืม
ที่จะสร้าง ให้นิ่งให้มีสมาธิ แล้วก็ทำยังไงให้เขารู้จักจดจำกล้ามเนื้อของเด็กเนี่ยบางทีเนี่ยทำยังไงให้นิ้วของเขาเนี่ยสามารถจะพัฒนาเพราะฉะนั้นครูต้องซ้ำแซะ
อืมอืมอืมยิ่งคือมือขวานี่เท่าไหร่หรอกถูกไหมฮะแต่มือซ้ายเนี่ยนิ้วมันเนาะมันไม่ชินอ่ะนะฮะ
ใช่ค่ะ มันยากแต่ถามว่าขณะนี้มีเด็กเพียงแค่อนุบาล3เล่นได้ 2 มือแล้ว
อืมอืม ครับ โอ้
นี่คือ เด็กเขามีการพัฒนาโดยที่เร็วโดยที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องสนับสนุนว่าเรียนต้องให้ต่อเนื่องนิดนึงนี่คือส่วนหนึ่ง
ที่เร็ว อืม ครับ อ่ะทีนี้น้องพลอยครับนี่น้องพลอยอยู่ฝั่งนู้นนะฮะน้องพลอยมีเคล็ดลับไงถ้าหากว่าเจอเด็กดื้อ
เด็กดื้อเหรอคะ
แบบดื้อมากเลยอย่างเงี้ยเราทำยังไง
คือต้องหลอกล่อมีหลายอย่างค่ะ
<laughs> มีเคล็ดลับเยอะใช่ไหมฮะอ่ะเดี๋ยวดูจุดอื่นต่อดีกว่าคุณแม่เชิญนำเลยครับมีตรงไหนอีกฮะ
นี่ก็เป็น step อีก
ครับผม
ช่วงหนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับข้างในนี้
นี่ก็จะเป็นห้องเรียนเปียโนเหมือนกันค่ะ
ครับทำไมเราต้องมีกระจกด้วยล่ะฮะ
โอ้ย
ดูบุคลิกภาพเหรอครับ
กระจกเนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่จะหลอกล่อเขา
ทำไมอะฮะ ไหนถ้าผมเป็นเด็กดื้อมากต้องทำไงเวลาแบบว่ามีกระจกตรงนี้
ครูก็ต้องพยายามสอนไปด้วยก็เต้นไปด้วย
อ๋อให้เขาแบบว่า
เพลิดเพลิน
ครูก็มีส่วนร่วมอยู่นะอย่างงี้นะฮะ
ใช่ว่าครูจะไม่ให้เด็กมีสไตล์แบบว่าไปวาดรูปเราให้เขารู้จักว่า
อืมอืมอืม
relax
อ๋อ
พอเรียนเสร็จปุ๊บครูก็มีลีลาท่าทางแล้วก็ฝึกการด้วย อันนั้นมีลีลาเพื่อจะเต้นด้วยนะครูเล่นนักเรียนเต้นยังไงบางทีกับลูกสาว
<laughs> ครับ
มาจับมือกันเต้นแล้วเขาก็จะดู
อ๋อ
เขาก็จะบวกอารมณ์สุนทรี
ให้มันดูแบบว่ามีส่วนร่วมกันละกันนะฮะไม่ให้เขาดูโดดเดี่ยว
ใช่แล้วเขาจะเกิด ใช่ค่ะแล้วก็
อ่ะคุณแม่ไปจุดอื่นต่อดีกว่านะครับมีอะไรอีกน้องพลอยไปด้วยกันนะฮะน้องพลอยนี่หลบหลังกล้องเลย
นี่ก็
อย่างในห้องนี้คือ
วันนี้ อาจจะยุ่งเหยิงนิดนึง
<laughs> มันดีครับมันดูเป็น
เมื่อ
artist ดีนะฮะ
เนื่องจาก เมื่อวานนี้เขาสอนกีตาร์กันไงแล้วก็มีการร้องเพลงแล้วก็ไม่ค่อยนะร้องแบบสไตล์
ครับ อัน ในนี้จะสอนเรื่องอะไรบ้างฮะในห้องนี้
อันนี้ก็จะมี ห้องที่จะสอนร้องเพลงนะคะก็จะมีอุปกรณ์
ครับ ผมชอบร้องเพลงมากเลยอะ
นี่สุดยอดนะถ้าได้ร้องเพลงนะเสียงคุณจะหล่อมาก
อะไรฮะ นี่ถ้าผมร้องเพลงนะ ฮอเห็นไหมฮะ
ใช่เพราะพลังเสียงหลบเสียงเล่นทำไมแต่ต้องมีไกด์ต้องมีไกด์
อ๋อ นะฮะดีมากเลยนะครับ
ก็จะมีอาจารย์ที่จากม.บูรพาเหมือนกันก็เป็นกลุ่
จริงป่ะฮะอ๋อก็คือ
มของพลอยเนี่ยค่ะ
อ๋อก็คือน้องพลอยจะไปสร้าง connection ไว้ในม.บูรพานะฮะน้องพลอยมาในกล้องด้วยกัน นะฮะน้องพลอยก็จะมีคุณครูที่รู้จักกันมาสอนด้วยใช่ไหมเป็นวัยเดียวกันไหมหรือว่าไงฮะ
เป็นเพื่อนๆกันค่ะ
อ๋ออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะคือผมว่าเนี่ยบางทีนะฮะคนเราถ้าหากว่าเรามีคุณครูที่อายุเยอะกว่าเราเนี่ยมันดูเคอะเขินแต่ว่าถ้าเป็นครูที่วัยใกล้เคียงกันเนี่ยมันดูแบบว่าสอนง่ายขึ้น
สอน
นะครับในห้องนี้ก็สามารถที่จะเรียนหลายอย่างใช่ไหมฮะนี่กีตาร์ที่น้องพลอยบอกว่าน้องพลอยเล่นเป็นด้วยนะฮะแล้วก็ร้องเพลงก็มีคุณครูท่านอื่นมาสอนนะครับในห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่สามารถมาฝึกร้องฝึกอะไรได้ด้วยกันเลยใช่ไหมฮะโอเค
ใช่ฝึกร้องแล้วก็ยังมี step ข้างบนนะฮะ
เดี๋ยวไปดูข้างบนต่อดีกว่า
ข้างบนต่อนะคะ
ห้องนี้ก็ มีกระจกเหมือนเดิมนะฮะทุกห้องจะมีกระจกหมดเลยนะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนชอบกระจก
ถ้าเป็นห้องนี้จะเรียนเรื่องอะไรครับคุณแม่ครับ
บางทีนะคะก็จะมีอาจารย์ที่แบบว่า เราจะ เหมือนกับให้เป็นรายได้เสริมกับนิสิต
ครับ
นะคะที่จะมีวิชาการ มีครูที่สอนภาษาอังกฤษ
อื
ภาษาจีน
ม
จะบวกให้เขาบ้างก็คือบางคนเขามาเรียนดนตรีแล้วเนี่ยอยากจะมีวิชาการเสริมก็จัดหาครูมาให้อีกซึ่งคิดในราคาพิเศษ
อ๋อ ครับ อ๋อ โอ้ยแสดงว่าที่นี่ก็คือนอกจากการเรียนดนตรีแล้วก็เอาเรื่องของความวิชาการมาใส่ด้วย
อย่างภาษาจีนภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยคณิตศาสตร์ซึ่งก็จะมีอาจารย์นิสิตในมอซึ่งเขาเป็นนักนิสิตนะ
ครับ อ่าฮะ
ก็เป็นรายได้ให้เขาไป
นะครับก็นี่แหละคุณผู้ชมก็สามารถมาเรียนได้นะฮะนอกเหนือจากการที่จะเรียนดนตรีแล้วนะครับหมดยังฮะคุณแม่ครับ หมดแล้วใช่ไหมฮะหมดแล้วนะครับนี่ก็เป็นห้องต่างๆนะครับที่ต้องบอกว่า สามารถมาเรียนได้นะฮะแล้วก็ราคาต้องบอกว่าไม่แพงนะคุณแม่เนาะนะครับแล้วเราเรียนกันแบบเป็นครอบครัวด้วยนะฮะก็มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนี่แหละที่เป็นคนสอนให้นะฮะชื่อว่าร้านบ้านเปียโนนะครับก็จะมีการเรียนทั้งกีตาร์กลองร้องเพลงนะครับเปียโนหลักๆเลยนะฮะที่สามารถมาเรียนได้แล้วก็ไวโอลินด้วยนะครับแล้วก็วิชาการอย่าลืมนะฮะด้านหลังตรงนี้ก็สามารถที่จะส่งลูกหลานมาเรียนก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเสริมทักษะการเรียนรู้ต่างๆเพิ่มไปอีกนะครับในราคาที่พิเศษด้วยนะฮะโอเคน้องพลอยเข้ามาหน่อยเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเดี๋ยวจะกลับไปนั่งคุยกับน้องพลอยต่อนะครับแหมน้องมุกเขิน
เอามุกมา มุกมา มุกด้วยลูกมาเราเป็นทีม
<laughs> น้องมุกนี่กอดแขนคุณพ่อเต็มที่เลยนะฮะนี่แหละนะครับก็เป็นครอบครัวน่ารักมากนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะส่ง
งาน
ลูกหลานของตัวเองนะฮะมาเรียนรู้เป็นสิ่งที่ดีนะครับการเรียนดนตรีนะฮะอย่างที่คุณแม่บอกไปว่ามันไม่ได้แค่การฝึกเล่นดนตรีอย่างเดียวแต่มันสามารถฝึกไปถึงหลายอย่างได้มันโยงไปกันหมดเลยนะฮะ
โยงหมด
บุคลิกภาพก็ดีนะฮะเรื่องของการเขาเรียกอะไรอะ สิ่งต่างๆในร่างกายมันเปลี่ยนไปหมดถูกไหมฮะหลังจากที่เล่นดนตรีอย่างเดียวแล้วนะฮะโอเคตอนนี้ไปนั่งคุยกับน้องพลอยต่อดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่าถึงรางวัลดีกว่าที่น้องพลอยไปโอ้โหได้มาจากหลายๆที่นะครับมีอะไรบ้างฮะตอนนี้ที่เก็บมาได้เยอะมากเลยทีเดียวหลายปีที่ผ่านมา
ก็มีแข่งเปียโนค่ะแล้วก็ไปแข่งโยแล้วก็สอบเกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ ครับก็คือรางวัลทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมก็จะเห็นภาพอยู่นะครับว่าเยอะมากนะครับอยู่ในตู้ที่สวยงามแล้วก็เป็นการการันตีอย่างดีนะครับว่าคุณครูคนนี้เนี่ยถึงแม้อายุน้อยแต่ว่ามากด้วยฝีมือจริงๆนะครับในการสอนนั่นเองนะฮะทีนี้เคล็ดลับเลยครับในการเล่นเปียโนให้เก่งให้โอ้เป็นคุณครูได้เนี่ยมันต้องใช้เวลามากเลยอะเรามีเคล็ดลับอะไรบ้างครับในการเรียนรู้หรือว่าการเล่น
เคล็ดลับก็คือเราต้องขยันนะคะแล้วก็ฝึกซ้อมให้มากๆใช่แล้วก็เวลาซ้อมเราก็ต้อง
ครับ
อย่าซ้อมพร่ำเพรื่อค่ะเราต้องเน้นไปว่าตรงนี้ต้องอย่างนี้อย่างนี้ทำอย่างนี้ค่ะมันก็จะได้
อือฮึ ครับผมนะฮะ โอเคนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นดนตรีเก่งๆนะครับหรือว่าเอาไปประยุกต์ในการเรียนรู้ก็ได้เนาะในการเรียนหนังสือก็ได้นะครับถือว่าเราต้องมีการฝึกฝนที่ดีต้องมีการขยันเป็นส่วนเยอะเลยทีเดียวนะฮะในการที่จะให้ตัวเองมีทักษะที่ดีขึ้นนะครับโอเคตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าเราได้โอ้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะคุณผู้ชมครับจะได้ฟังสดๆนะฮะในรายการของเราวันนี้นะครับแล้ววันนี้เพลงที่จะเล่นนี่เป็นเพลงที่ไปคว้ารางวัลมาไหมฮะ
เป็นเพลงสอบอะไรเงี้ยค่ะได้
นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงนี้ในการปิดเบรกกันนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับในช่วงของลั้ลลาเอนเตอร์เทน